สวัสดีค่ะพบกับช่องไฟเจริญเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พ่อควานก็ได้มาหาฟืนเนาะค่ะเนาะ ไปก่อไฟไล่ยุงให้น้องจิเหลินกับคุณแม่แก้วตาค่ะ ยุงหลายหลายเนาะค่ะเนาะ ได้สองท่อนแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ท่อนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ จะเอาท่อนใหญ่ๆเลยค่ะมันจังได้ หมดคืนเนาะค่ะเนาะ
โอ้เลยขาดบ่คน
ท่อนใหญ่เนาะค่ะเนาะท่อนใหญ่ค่ะ เอา ต้นที่มันตายเนาะค่ะเนาะ เอาไปก่อไฟไล่ยุงให้น้องจิเหลินกับคุณแม่แก้วตา ยุงหลายน้องบ่ได้นอนเนาะค่ะเนาะ ยุงลายก็หลายหลายค่ะ ยุงก็หลายตอนกลางวันเนาะค่ะเนาะ
เครื่องไฟ
เสียงตะเลิม
เติมให้หน่อย
เก็บขยะหั่นตัว
แน่นอน
อืม อันนั้นก็เอาไปได้ตัวนั้น
ห้องนี่มั้ง มันจะหนีบเลย
ก็โยกกว่าคนถ่าย คลิปอยู่
นกผมมีคนห้องอยู่เลย
เอาไม้ห้องให้เพิ่นก่อนเนาะค่ะเนาะ
ห้องซื้อเรื่อยไปอย่าง ห้องไปทั้งพุ่นน่ะ มันปกมันพุ่นน่ะ
อืม
โอ้ย
เอา เอาไม้ห้องไว้ก่อน ขาดบ่นี่ ต้นบักใหญ่เนาะค่ะเนาะ
ไปเรื่อยมันสิขาดเองมันตัว
ปลาเห็ดเนาะค่ะเนาะนี่ปลาเห็ดเนาะค่ะ มื้อนี้บ่ได้หาเห็ดมาหาฟืนไปดัง ไปสุมไฟไล่ยุงเนาะค่ะเนาะ สงสาร น้องจิเหลินกับแม่แก้วตาเนาะค่ะเนาะบ่ได้นอน มื้อเช้านี้นอนตื่นสายสายเนาะค่ะ ยุงหลาย กลางคืนก็บ่หลับบ่นอนกัน ไฟไล่ยุงก็บ่เอาเอาบ่อยู่ จุดยากันยุงก็แล้วโอ้ยเมายากันยุงหมดแล้ว อ้าวได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ครึ่งหนึ่งแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ได้แล้วตัวหนึ่ง ไป ปีที่แล้วหลายหลายเนาะค่ะเนาะต้นไม้เนาะ ปีนี้บ่มีเลยเพิ่นเอาไปเฮ็ด ฟืนหมดเนาะค่ะเนาะต้นใดที่ว่าล้มตายเพิ่นก็เอาไปหมดบ่มีฟืน สิก่อไฟให้ช้างเลยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมาหาเก็บไป อันนี้หมด อันนี้มัน มันล้มเองเนาะค่ะเนาะต้นไม้ที่ว่าล้มเอง ลมพัดก็หักค่ะ ว่าต้นนี้มัน ล้มไวเนาะค่ะเนาะ อ่าลุ้นลุ้นลุ้นกับใกล้จะขาดแล้ว เอาหมดเลยบ่นี่
เออ เลื่อยว่ะ
ยกไปหมดเลยแล้ว บ่ต้องบ่ต้องอันนี้
อ่า เอามันหกโทนเนาะ
โอ้ยมันบ่หนักดอก ยกสองคน ไม้มันผุแล้ว
ความสั่นดิพูน
แม่นบ่
เฮ้ย
ยุงลายก็หลาย อ้าว ขาดแล้วขาดแล้ว โอ้ขาดแล้ว
โอ้ โอ้
โอ้ยาวอยู่ตัวนี่ เพิ่นบ่เอา เพิ่นว่ามัน เลื่อยยากเนาะค่ะเนาะ เลื่อยยากไปหาอีก อ้าวสุดท้ายนี้บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะฝากช่อง พายจิเหลินไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่นำแน่เด้อค่ะเด้อ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่ กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ